ชื่อเพลงก็อยากยกหัวตามแล้วโว้ย เริ่มเลย
ตาย
คนละตา
ตายตาย
คนละตาใช่ปะ
ตาย
ตายรอบหนึ่งเท่ากับให้อีกคนหนึ่งเล่น
แล้วมันจะจับยังไง แล้วมันจะจับยังไง
มันไม่มีจับ
โอเค
โอ้ย มันจะเลื่อนในแอปตัวเองได้ยังไง เนี่ย คุณจะอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้นะ
อืม
คุณไม่มีทักษะในการเล่นยังไงล่ะ
โอ้ย
เป็นไงล่ะคุณฆ่ากระต่ายตัวน้อยๆที่อ้วนมาก
วัตตะ
คุณชีวิตของคุณ ชีวิตเจ้ามนุษย์กระต่ายนี่ช่างรันทดซะเหลือเกิน
โอ้ยชน
เหมือนกับว่าเสียงมันจะดังไปหน่อยนะ เอาลดเสียง พูดลดเสียงหรือเพิ่มเสียง โอเค
เจ้า
เฮ้ยได้อยู่เมื่อกี้ คุณช่างไม่มือโปรเลยนะ
ปุ่ม มือโปมือโป
เมื่อไหร่จะเล่นได้เนี่ยยอมแพ้สักทีเออได้อยู่
ปุ่ม ปุ่ม กินไป
กะระยะได้ไม่ตรงเลยนะคุณแต่ว่ามันมีทางเลือก
กะ แหวะ
ที่สามารถไอ้นั่นได้
วัตตะ
กระเถิบลงไป
วัตตะ
เฮ้ย คุณช่างไม่มือโปรเลยนะ
โอ้ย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 นี่ไงตายแล้ว เฮ้ย ไหน
คุณไม่ใช่นินจาเลย
นินจา
ผมเคยเป็นนินจาเก่านะ
นินจา นินจานี่นินจา นินจาเก่า
คุณไม่ใช่นินจาเอ้ยได้อยู่อะแต่ตรงเนี้ยมันยากมากเลยโอ้กะระยะไม่ตรง
นินจาเก่า เอ้ย
มันติดหิมะพี่เกน
กิงกองแก้ว กิงกองแก้ว
ยังไม่ได้อยู่
กิงกองโอ้ย
คุณช่างไม่มือโปรเลยนะ
จะ จะจะโอ้ยนี่โอ้ยไม่อันนี้มัน
เนี่ยคุณไม่ยอมแพ้เนี่ยคุณขี้โกงอ่ะ
อ่ะผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆเพราะว่ามันจะผมยังไงผมก็ไม่ตายโอเคตาย
เป็นไงคุณพูดว่า ผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
จนกว่าผมจะตาย
ทำไมกันนึง เมื่อกี้มันไม่ใช่วิธีที่ผมเลือกนะ
นั่น
สองเทคผ่านละ
เอาไม่ใช่ กระโดดอ่ะ
อุ้ย
คุณตายแล้ว ยัง
คุณแช่งผมทำไมรอบต่อไปคุณตายแน่เลยนะ
ไม่ได้แจ้ง วิ่
ไม่เมื่อกี้ผมอยากตายเฉยๆอยากตายพวกชนะเฉยๆ
โอ้ย
คุณยังไม่มือโปรเลยนะ
บุ๋ม บุ๋ม โอ้ยโอ้ยไอ้
คุณกระโดดดีๆสิน้ำแข็งมันไม่ได้ลื่นอะไรเลย
มันไม่ได้ลื่นอะไรก็เห็นอยู่ว่าลื่น
มันไม่ได้ลื่นมันเป็นระบบอัตโนมัติที่
อัตโนมือมากกว่าไอ้อัต
อัตโนมัติ เพราะว่า เหล็กมันมีเหล็กกล้าที่
โห วับ เจาะ
คุณล่วงไปอีกแล้วงั้นเหรอคุณเกือบล่วงไปอีกแล้วงั้นเหรอ คุณช่างไม่มือโปรเลยนะ
ถีบให้
ผมอยากตายโภชนาเฉยๆนะรอบเมื่อกี้ ฮะอาทิตย์อยู่
ไอ้ยาจ้าจ้า เอ้ยเจ้านั่น
อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วย
โอ้ยโอ้ย เอออ้าวเออเออเออ เออ อันนั้นนี่ จะไม่ยอม
คุณ ทำ1 นาทีอีกแล้วนะ คุณชักจะ ผมชักจะไม่ไหวละ อีก
โอ้ ผ่านได้ไงวะเนี่ย
คุณ ถ้าเกิดคุณผ่าน คุณไม่สามารถรอดได้แล้ว
จ้าจ้าจ้า
ฮ่าฮ่า
อะไรวะเนี่ย
ผมน่ะเป็นนักปลากลัวที่วิ่งได้เร็ว เมื่อกี้ไม่ใช่ ของแท้เอ้ยไม่ใช่
แอะ
เป็นไงล่ะผมวิ่งได้เร็วแต่ว่าอันนี้นะต้องลองก่อน ต้องขอลองก่อน ต้องขออันนี้ฉันขอ ลองดูก่อนนะว่ามันจะไอ้นั่นได้หรือเปล่า
ตุ่ม ปง
เมื่อกี้ไม่ใช่เล่นเล่น
ดังปงดังปงเลย
ผมสามารถใช้ขาเกี่ยวไว้ได้ มันจะถอยไปไหนวะเนี่ย
มันตี้จำ
นี่ไงว่าแล้ว
กระโดด
อันนี้ต้องกระโดด
ปงหนึ่งตื้อตื้อตื้อ
เฮ้ยยังรอดเว้ยยังรอดอยู่เว้ยยังรอดอยู่ว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันกระโดดยากทำไมมันเท่าไหร่เอ้ยอย่างนี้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 แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้โหแตก
ไม่ รอมันแป๊บหนึ่ง และกระโดด
แตะ
เอ้ยมือมันไม่เกี่ยวอ่ะไอ้บ้า
มันจำไม่ได้
นี่
What
เมื่อไหร่มันจะถลายบ้างนะ รออีกกี่ชาติครับเนี่ย ผมรู้แล้วนะ ถีบอากาศขึ้นไป
ป้าคุณทำนาผมเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะนี่ไงได้แล้ว ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง
ขึ้นยังไงขึ้นยังไง บอกว่าขึ้นยังไง
ขึ้นยังไงอ่ะ
คุณขึ้นไม่เป็นเหรอ เนี่ยขึ้นอย่างนี้ก็ขึ้นอย่างนั้น
ไม่นะผมติดหิมะนะ
ขึ้นอย่างนั้นแหละ
หิมะมันช่างลกลกลกมาก
ขึ้นอย่างนั้นแหละขึ้นอย่างนั้นแหละแล้วก็ตกอย่างนั้นแหละ คุณรู้จักปรมาจารย์
โอ้ยไม่
ตาย
เมื่อกี้น้ำแข็งมันลื่นหน่อยๆนะ หัก อันนี้คุณเทคเดียวผ่านคุณอย่าคิดว่าผม คุณอย่าคิดว่าคุณเก่งนะ
ยังไง ก็มา
โอ้อันนี้สองเทคผ่านแล้วนะคุณ
จะ
คุณไม่รอดแล้วล่ะ
โอ้ย
โอ้ยไม่ได้
โอ้ย
แล้วคุณชนหัวเล่นทำไมล่ะ ผมไม่เข้าใจเลยนะที่คุณ หัวมาชนในนั่นเล่น
ปุ่ม
เรียบร้อย
โอ้ย
เฮ้ย
จก ปุ้ง
เรามาอยู่ที่เมืองวินเทอร์เฮอร์เลแลนด์กันตั้งนานแล้ว
ไอ้
ดูเหมือนว่าคุณจะถึงแล้วนะ ความหวังหมู่บ้านล่ะคุณ คุณคือความหวังหมู่บ้านที่แย่ที่สุด
แย่ที่สุดอะไร
ฮะ บอกกันนะ แต่ข้างหน้าคุณไม่น่ารอด มันเป็นโรง เก็บอะไรนะ
มันเป็น
โรงเก็บซากสัตว์
โรงเก็บสัตว์
ที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ กระดิบกระดิบไป
ปง
<laughs> เอามือไปแคะน้ำแข็งเล่น
ขึ้นมาได้แล้วนี่นะ
เรียบร้อยไม่โดน
ขึ้นมาไม่ได้ก็
ไม
ตกอีก่แล้วเหรอ ปง คุณจะใช้วิธีผมงั้นเหรอไม่มีทาง
ชิว อะไรไม่ใช่ พิธีคุณ ผมทำมา
วิธีไม่ใช่พิธี
วิธีไม่ใช่วิธีคุณผมทำมาตั้งแต่คุณยังไม่ได้เล่นเกมนี้คุณยังไม่ได้แตะเกมนี้
ไม่ใช่
อะไรคุณไม่เชื่อผมเอง เนาะเนาะเนาะคุณดูเนาะ
การบอกคนดูโอเคกำลังกระโดดบนกระต่ายแล้วก็กำลังจะตกในวิชา
แป๊บหนึ่งมันควบคุมยาก แป๊บหนึ่งนะ ไม่ เมื่อกี้มันไม่ใช่เอาหัวขูดเอา ขูดเยอะๆแล้วก็กระดึบไปบนนั่งบนนี้สบายใจเฉียบ ลงชำแหละแกะงั้นไม่ใช่ลง
โอเคมาเลยถึง
นี่คือการ
ผ่านไป1 นาทีกว่าแล้ว
ปิ้ว
ขึ้นนะ แล้วกลับมาที่เดิม
แล้วก็กลับมาที่เดิมอีกแล้วงั้นเหรอ ฉันน่ะไม่มีทางหรอกนะ
ตก จะตก
เมื่อไหร่มันจะถึงวะเนี่ย
ไม่มีทาง
คุณอย่าล้อเลียนผม
คุณน่าจะติดเลยนะ
ผมเป็นปรมาจารย์ที่ติดตลอดเวลา
คุณ
คุณอย่ามาล้อเลียนอำนาจชื่อเสียง
น่าจะติดประมาณน่าจะติดอยู่ตรงนี้ประมาณ2-3 ชาติอะ
มันจะนานหน่อยนะท่านผู้ชม
แล้วคุณนั่นแหละตัดต่อดิ
คุณไม่ตัด
กว่าขึ้นมาได้นะใช้เป็นได้ แล้วก็กำลังตกไหนไม่ใช่ <coughs> ไปเลยตกลงไปเลย
ไม่นะ อำนาจของฉัน อำนาจแกแกล้งฉัน
ไม่ได้แกล้ง อะไรนะ ปิ้ว
ฉันอุตส่าห์ใฝ่ฝันที่จะมีอำนาจ การ
ปิ้ว
อำนาจที่ติดลบเป็นอันดับหนึ่ง
ปิ้ว อะอะไรกันเนี่ยผ่านมาได้อย่างรวดเร็วงั้นเลย ไม่ผ่าน
คุ ณฟุกหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อย่างนั้นน่ะเขาเรียกว่าคนฟุก
โอ้ยนั่นแหละ โอ้ย
คุณเร็วๆด้วยนะมันจะถึงแล้ว คุณจะกระดึบไปถึงไหน
โอเค
ล่วงดิ
ปุ่ม
เดี๋ยวก็ล่วงหรอก
โอ้ย โอ้ย
47 วิแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยชอบ
นี่ไงได้แล้ว คือแบบมันไม่
โอ้ย
มันเป็นอย่างเงี้ย เข้าใจปะ
โอ้ย
เนี่ยเข้าใจอารมณ์ปะ
โอ้ยจ้า
เฮ้ยเกี่ยวได้อยู่
ผ่าน
ความหวังหมู่บ้าน
อักคัก จ้า
ซึ่งความหวังหมู่บ้านตอนนี้กำลังตกลงไป
ผมไม่ตกง่ายๆหรอก
เป็นไงล่ะ คุณ very so sad ไปเลยเป็นไงล่ะ เดี๋ยวแกไหลไปไหนแกไหลไปไหนเสียงหลง เสียงเหน่ออีกแล้ว วันนี้มันจะได้ไหม โอ้มันกระโดดไม่ดึงเลยมันไม่เหมือนบล็อกสลามอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับเกมไหมครับ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มันต่ำไปว่ะ เหลือไปนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง ตึ้ง
แค่ตรงนี้กูก็ยังผ่านไม่ได้
ไม่เมื่อกี้ผมนะ มันเสียรูปเสียทรงไงล่ะ คุณยังผ่านไม่ได้แบบผมเลยนะตอนแรก
ตาย
ไม่ตาย คุณคิดว่าผมตายเหรอ
หนึ่งใช่คิดว่า
อุ้ยเกือบผมเฉียดตายนะเก็บเมื่อกี้ เอ้ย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 แขนความหวังหมู่บ้านแขนคือว่าความหวังหมู่บ้าน เฮ้ย
ตก ตาย
ผมจะ คิดว่าผมตายเหรอ คอไม่หักไปแล้วมั้ง คอมันไม่หักนี่สุดยอดเลยกระต่าย
ผ่าน
อย่าแกล้งฉันอีกนะเจ้า สปริงบ้า สปริง ผมไม่
ก็ตามนั้น
เอาไปกินไปคนกด
ก็ไม่มีทางรอดแล้วไงก็เลยต้องกด
ไม่จริงๆผมสามารถไอ้นั่นได้แต่ว่าคุณเป็นคนกดไอ้นั่นเอง
สามารถอะไร
ซึ่งเป็นคนที่ไม่ดีเลย หรือว่าเทคเดียวผ่านแล้วเจ๋งอะผมทำก่อนคุณอีก
ไม่ เออ
เป็นไงล่ะคุณคิดว่าดวงดีใช่ไหมล่ะ
ใช่ดวงดีดวงดีมากด้วย
ดวงเฉียดดีเหรอ ดวงเฉียดดีแต่ก็ดวงร้ายอยู่ดีนะ40
โอ๊ย
วิ ชิง
อืม
หัวคงไม่แตกหรอกมั้ง
โชชานเลย
โอเคก็กล่าวสวัสดี <laughs> ไม่ใช่ละ คิดว่าจะเปิดคลิปใหม่งานละ
อ่า
สมองฮะสมอง
ปิ้ง อีวะ
ขยับขยับ
โอ้ย
ดึง
โอเคดอด
ความหวังหมู่บ้านเจ้าต้องทำให้มันชนะ
ว่ากันเกือบแล้วเว้ย
คุณต้องสไลด์ไปอย่างช้าๆและตั้งการอย่างรวดเร็วตั้งการอย่างรวด
มันติดอะมันติด
ไปไปไป
สงสัยตอนที่ไม่ได้อัดไว้ก็น่าแบบเก่งเลยพออัดปุ๊บ กาก
คุณจะอาจทำไม คุณจะอาจทำไม คุณได้ยินผมไหม
ไม่
คุณจะอาจทำไม คุณตายเลย คุณตายเลย อ๋อคุณ
ปิ้วบ้า ใครมันเลย
ผมไม่ได้เลยนะ
ผมไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย วิชาเจได
ถ้ามันตายหาคุณได้นะ
เชื่อใน สัญชาตญาณ
ไหน
สัญชาตญาณสัญชาตญาณ โอเคโอเคไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อละ ผมไม่เชื่อในสัญชาตญาณแล้วโอเคโอเคอ้าว เมื่อกี้ก็ใช้สัญชาตญาณที่หว่า แอะ อะไหน เมื่อกี้แค่จะกระ
คุณต้องเป็นหมอกความหวังหมู่บ้านให้ผมนะ คุณแค่กิ้งขึ้นมากิ้งไปอีกด้าน แต่หัวมันติดแล้วอะ เย่
อ่า ก็
ไม่ต้องจบคลิป
ก่อนนะ ก่อนนะ
เด้งดึงดึงดัง เป็นลูกบอลเก้งดึงดัง หาได้4399ดิ ใครอยากรู้ว่า4399คืออะไร Google เองนะครับผมไม่โฆษณาครับเขาไม่ได้จ่าย ใช่เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ต้องจ่ายแต่ผมก็ต้องจ่าย
หิมะวิเศษตาล่มชูชีพไม่ใช่ละ อุ้ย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 ทีบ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 ขึ้นมา ไม่เอาทีบขึ้นมาอีก ทีบขึ้นมาอีก ทีบขึ้นมาอีก เมื่อกี้ผมฟลุกหรือเปล่า ฟลุกหรือเปล่านะ เฮ้ยแป๊กเลยแป๊กเลย แป๊กเลยแป๊กเลย แป๊กเลยแป๊กเลยนะครับ แป๊กเลยนะ ไม่ได้ อึ๊บ อุ้ยได้แล้วได้แล้ว ไม่ ไม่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 